สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับ Poompayah TKpop วันนี้แอดมีข่าวหนุ่มหล่อน่ารักมาร์คต้วน แห่งวง GOT7 หรือพี่จ๋าของเราอากาเซ่มาอัปเดตกันค่ะ งานเปิดตัวสู่ต้าเสียเลิศมากค่ะ feel งานแบบเปิดตัวทายาทร้อยล้าน มาร์คมาพร้อมกับขบวนเชิดสิงโต เดินบนพรมแดงเท่ๆกันไปเลยสิคะงานนี้ เมื่อมาร์คต้วน จัดเต็มเสิร์ฟโมเมนต์สุดน่ารัก โชว์ฝีมือปรุงน้ำจิ้มให้แฟนคลับ ในงานมาร์คต้วนสู่ต้าเสีย สมกับความเป็นระดับโลก เมื่อศิลปินดังมาร์คต้วนจากวง GOT7 ขึ้นแท่นเป็นแบรนด์แคมเปญร้านหมาล่าชื่อดัง จากจีนเสฉวน สู่ต้าเสียประเทศไทย ก็จัดความฟินให้กับแฟนๆในงานแบบใกล้ชิด แสนจะอบอุ่น เพราะนอกจากจะได้เจอตัวจริงเสียงจริงแล้ว ยังร่วมรุ้นสิทธิ์ถ่าย photo group exclusive dinner หมาล่า และแข่งขันเกมบนเวทีแบบกระทบไหล่กันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหนุ่มมาร์คมาเปิดตัวในลุคสวมใส่แว่นตาสบายๆ เสื้อยืดกางเกงสแล็กพร้อมเสื้อคลุมสีนุ่มละมุนตา พร้อมกับรอยยิ้มหวานๆน่ารักน่ารักตามสไตล์มาร์คต้วน และกล่าวทักทายแฟนคลับด้วยภาษาไทยว่า สวัสดีครับ มาร์คครับ และขอบคุณที่มาในวันนี้ ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อถามถึงอากาศในช่วงซัมเมอร์ของไทยว่าเป็นอย่างไร มาร์คก็เผยพร้อมรอยยิ้มว่า อากาศร้อนมากครับ และเมื่อ2 วันก่อนก็ได้ไปตีกอล์ฟมาครับ งานนี้พี่มาร์คยังได้เผยอีกว่า ตนชอบทานเนื้อรวมถึงฮอตพอตมากค่ะ ชอบในความเผ็ดร้อนด้วย และวันนี้ก็จะได้กินกับทุกคนด้วยครับ ดูดูยอดคำหวานมาอย่างนี้ ผู้โชคดีที่ได้ร่วมงานนี้ คงกินไปมีความสุขไป กินไปยิ้มไปเพราะมีพี่มาร์คเทพบุตรสุดที่รัก มานั่งกินอยู่ด้วยเป็นแน่แท้ค่ะ ทั้งนี้มาร์คยังได้เล่นกิจกรรมพิเศษ เพื่อเฟ้นหาผู้ชนะโชคดี มาร่วมเล่นกิจกรรมบนเวที อย่างเช่น คีบเต้าหู้แข่งและเซียมซีคำสั่ง ที่ได้คำสั่งให้จ้องตากับผู้โชคดี เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นและยังได้ทำน้ำจิ้มสูตรมาร์คต้วน เพื่อนำไปเสิร์ฟให้กับผู้โชคดีหนึ่งท่าน ที่ได้ร่วมดินเนอร์หมาล่าหม้อไฟหัวมังกรอีกด้วยค่ะ งานนี้ทุกคนดูแฮปปี้มาก ความสุขมันล้นออกมาจริงๆ เห็นทุกคนมีความสุขยิ้มหัวเราะสดใส แบรนด์จัดงานได้ดีมากค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการสมมงมาร์คต้วนจริงๆค่ะ ขอให้พี่มาร์คของเราขยับจากแบรนด์แคมเปญไปเป็นพรีเซนเตอร์ของสู่ต้าเสียเลยนะคะ เรียกว่าทั้งอิ่มและฟินครบเครื่องกันเลยทีเดียวค่ะ และงานนี้พี่มาร์คของเราก็ปลื้มใจที่แฟนๆแห่ร่วมกิจกรรมนี้นับกว่า 10,000 คน พร้อมยอด top spender สูงสุด 1.2 ล้านกันเลยทีเดียวค่ะ บรรยากาศอบอวลไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ กับ Exclusive Dinner หม่าล่า และงานมาร์คต้วนสู่ต้าเสีย เรียกว่าเป็นมีตแอนด์กรี๊ดที่ได้ใกล้ชิดมาร์คต้วนมากที่สุดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และหนุ่มมาร์คต้วนยังบอกกล่าวส่งท้ายด้วยว่า หวังว่าจะได้กลับมาอีกเร็วๆนี้นะครับทุกคน แอดว่านะคะ พี่มาร์คงานเยอะงานปังอย่างนี้ ซื้อบ้านที่ไทยไปเลยแล้วกันดีไหมคะ งานเยอะงานปังเหลือเกินพ่อคุณ แอดก็ได้นำข่าวของพี่จ๋ามาอัปเดตให้กับทุกคนได้ทราบกันถึงความฮอต ความปังความน่ารักกันแล้วนะคะ ถ้ามีข่าวอะไรใหม่ๆ แอดจะรีบนำมาอัปเดตให้ได้รับทราบอีกนะคะ จบคลิปนี้ แอดต้องขอตัวไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ